สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามกันอยู่กับ Channel V Thailand นะครับผมตอนนี้นะครับลือกันหนาหูมากๆนะครับกับ Ninja ZX4R ซึ่งเรียกว่าตอนนี้กำลังจะเป็นกระแสขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อทาง Kawasaki เองเนี่ย ก่อนหน้านี้ได้เปิด Ninja ZX 25R ไปนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นรถ 250cc ที่เป็น 4 สูบเรียงนะ แล้วตอนนี้ทาง Kawasaki เองก็ได้มีการจดสิทธิบัตรนะครับ แต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ แต่เท่าที่ดูรูปภาพที่หลุดออกมานะครับ จากทางมอเตอร์ไซค์เคิลเว็บไซต์นะครับ ก็เราก็จะเห็นว่ามิติตัวรถหรือว่า รูปร่างของรถเนี่ย ตัวนี้จะคล้ายๆกันกับ Ninja ZX 25R คล้ายมากนะครับ ต้องเรียกว่าอาจจะใช่เลยแหละนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าเป็นรุ่นอะไร แต่มีในข้อมูลน่ะมีบอกว่า ตัวเนี้ย body ตัวเนี้ย สามารถนำไปใช้กับเครื่องยนต์ 400cc ที่เป็น 4 สูบเรียงได้ นั่นก็หมายความว่า Ninja ZX 4R All New นะครับ จะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้นะครับ จากการที่ เราดูจากตรงนี้นะครับ รูปทรงของมันจะเหมือนกันมากๆนะครับกับ Ninja ZX 25R หรือว่าราคาเขาจะวางไว้ตรงไหน เมื่อ Ninja ZX 25R วางไว้ที่ 200,000 นะครับ แล้ว Ninja ZX 4R เนี่ยจะวางไว้ที่เท่าไหร่ จะไปเทียบกับHonda CBR 650R เนี่ยมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่าสนใจในเรื่องของราคาว่าจะมีการลดราคาของ Ninja ZX 25R ลงมา แล้วก็ปรับราคา ZX 4R ไว้ที่ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลองคำนวณกันดูนะครับนี่ครับจากภาพนี้เราจะเห็นได้ว่า แฟริงชุดนี้ถูกออกแบบให้มี ช่องลมที่จะนำอากาศเนี่ย เข้าสู่ตัวเครื่องแล้วก็บริเวณโดยรอบของหม้อน้ำ ซึ่งมันจะทำให้หม้อน้ำแล้วก็ ตัวอื่นๆของ Ninja ZX 25R เนี่ยเอามาใช้กับตัว 400 เนี่ยได้เลย นั่นหมายความว่าเครื่องยนต์ที่ 400cc มันจะเย็นลงเวลาที่มันใช้ความเร็วขึ้น เวลาที่รถวิ่งไปเนี่ยไม่ถึงกับร้อนมาก เพราะโดยปกติ 400cc มันก็ต้องร้อนกว่า 250cc ถูกไหม นะครับ แต่ว่าแฟริ่งชุดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อนำอากาศเนี่ยเข้าไปผ่านห้องเครื่องผ่านตัวเครื่องผ่านหม้อน้ำซึ่งมันเป็นการระบายอากาศที่ค่อนข้างจะเรียกว่า ดีเลยล่ะ มันจึงทำให้การใช้หม้อน้ำการใช้ part อะไรต่างๆของ Ninja ZX25R เนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้ที่ว่า Ninja ZX4R เนี่ย จะเหมือนหน้าตารูปร่างก็จะเหมือนกับ Ninja ZX25R เหมือนกันเรียกว่าเหมือนกันเดี้ยแต่ว่าอาจจะมี เรียกว่า body ที่ถูกออกแบบมาใหม่เป็นช่วงของ ช่องอากาศช่องดักอากาศอะไรประมาณนี้นะครับ นั่นคือเรามาติดตามกันอีกไม่นานนะครับผมว่าข่าวตัวนี้ คิดว่าอีกไม่นานเราจะได้เห็นรูปร่างหน้าตาของ Ninja ZX25 เอ้ย ZX4R เนี่ยแน่นอน มาลุ้นกันดูว่าราคาเท่าไหร่น่าสนใจขนาดไหน ตอนนี้ใครที่มอง ZX25R อยู่ แล้วก็มีข่าว ZX4R มาแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะลังเลไม่มากก็น้อยแหละนะครับ แต่ผมคิดว่าคงมีไม่นานนะครับส่วนทางด้านค่ายปีกนกค่าย Honda เนี่ย เมื่อเราไปมองถึงว่า 250cc ยังไม่เป็น4สูบเรียงเลย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเครื่องยนต์2สูบเรียงเนี่ย ขายไม่ได้ทำความเร็วไม่ได้หรือว่าอะไรต่างๆไม่ได้ แต่บ้านเรายังนิยมชมชอบในเรื่องของ เสียงของเครื่องยนต์ที่4สูบเรียงค่อนข้างจะ หวานแหละหวานเจี๊ยบเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้น Honda เองอย่าลืมนะครับว่าเขามีเครื่องของ Super 4 อยู่เครื่อง 400cc อยู่ แล้วถ้ามองว่า ถ้าเขาจะแข่งขันด้วยการนำเครื่องของ Super 4 มาทำใหม่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเรื่องยากเกินไปแต่ก็ไม่ได้ว่าง่าย นะครับเพราะทาง Honda เองก็มี ลักษณะการตลาดของเขาที่เรียกว่า มันก็ ห้ำหั่นกันได้แบบสมน้ำสมเนื้อเลยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาติดตามกันดูว่า ระหว่างค่าย Kawasaki ZX4R เนี่ยแล้วก็ CBR ห้อยท้ายด้วย 400 RR เนี่ยจะมาเร็วขนาดไหนใครจะมาก่อนกันก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ <laughs> นะครับเสียงโทรศัพท์เข้ามาพอดี โอเคครับคุณผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้คลิปนี้ไปก่อนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม V Thailand ครับสวัสดีครับ